สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกท่านมาดูวิธีปลูกตะไคร้นะคะสำหรับ วิธีการปลูกตะไคร้วันนี้ดิฉันจะ ทำให้ทุกท่านดูทั้งสองแบบนะคะอาจจะมีแบบที่เอาตะไคร้ ไปแช่ไว้ในน้ำให้ออกรากนะคะ ตะไคร้ที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ เอาแช่ไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ หรือไม่ก็ตัดออกมาจากต้นตะไคร้สดๆเลยนะคะ แต่ว่าให้ตะไคร้เหลือติดรากด้วยนะคะ เวลาเรานำไปปลูกตะไคร้ถึงจะติดค่ะ เรามาดู วิธีตัดตะไคร้จากกอก่อนนะคะ ตะไคร้สดๆที่เราตัดออกมาจากกอนะคะ ก็จะให้เหลือติดรากไว้ เล็กน้อยนะคะ หรือว่าเหลือเยอะๆก็ไม่เป็นไรค่ะ จากนั้นเราก็จะตัด ตัดใบทิ้งนะคะ ตัดใบทิ้งครึ่งหนึ่งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีตะไคร้ที่ ดิฉัน ตัดไว้แช่น้ำไว้ก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่าตะไคร้ที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ที่มีแต่หัวนะคะ ไม่มีรากเลย แล้วก็นำไปแช่น้ำได้นะคะ ประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ เราก็จะได้รากงอกออกมาแบบนี้นะคะ รากขาวๆค่ะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูวิธีปลูกตะไคร้ ทั้งสองแบบไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ขุดหลุมลงไปเล็กน้อยค่ะ จากนั้นให้ใส่ปุ๋ยคอกนะคะ ฝุ่นคอกค่ะ แบบนี้นะคะ ประมาณหนึ่งกำมือค่ะ ใส่ตัวที่เรา ตัดมาจากกอสดๆเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ติดรากนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ปลูกเอียงๆหน่อยนะคะ ปลูกเอียงๆ แบบนี้ แล้วก็ เขี่ยดินลงไปนะคะ แล้วก็หน้าหน้าแล้งแล้วก็ ทำ ดิน ล้อมๆไว้หน่อยก็ได้นะคะ ให้เป็นเป็นคูกั้นน้ำค่ะ เวลาเรารดน้ำน้ำจะได้ไม่ไหลนะคะ สำหรับ ปลูกตะไคร้ หน้าแล้งนะคะ เราก็จะรดน้ำทั้งเช้าทั้งเย็นค่ะ จนกว่าตะไคร้จะติดรากนะคะ หรือว่าเขียวชอุ่มขึ้นมา แล้วก็ค่อยรดวันละครั้งก็ได้ค่ะ ถ้าหน้าฝน เราปลูกเดือนหกนะคะ หรือว่าก่อนจะทำนาก่อนลงนาฝน ฝนตกเยอะๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องรดน้ำค่ะ ตะไคร้ก็จะเกิดเองนะคะ ก็ทำเป็นร่องร่องร่องไว้แบบนี้ นะคะจากนั้นก็ เอาน้ำมาลดนะคะ ลดให้ให้ท่วมเลยนะคะ เราปลูกวันแรกแล้วก็ จะรดน้ำ เต็มเยอะหน่อยนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราก็มาลดอีกค่ะ ลดเช้าลดเย็นนะคะ ทุกวันค่ะ แบบที่สองนะคะ แล้วก็ทิ้งระยะห่างหลุมประมาณครึ่งเมตรนะคะ เพื่อเวลาตะไคร้จะได้แตกกอตะไคร้แตกกอใหญ่นะคะ แล้วก็ขุดหลุมเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ที่ เราซื้อมาจากตลาดนะคะ แล้วก็ใช้ปลูกเหมือนกันนำไปหลังจากที่ เราเอามาแช่น้ำไว้แล้วประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะ เขาก็จะออกรากใส่ฝุ่นลงไปเหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ จะเห็นว่าตะไคร้ ออกรากนะคะ รากสีขาวๆนะคะ ตะไคร้ที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ หรือว่าที่เราตัดมาจากกอนะคะ แต่ว่าเราไม่ไม่ได้ลากตะไคร้มาด้วยนะคะ เราก็นำไปแช่น้ำไว้ก่อนประมาณหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ให้เขางอกรากขึ้นมาแล้วก็เอามาปลูกนะคะ แบบนี้ค่ะ ก็ ถมถมดินลงไป ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะคะ เราก็จะทำขอบกั้นน้ำ เวลาเรารดน้ำ น้ำก็จะ ไม่ไหลออกนะคะ เมื่อเราปลูกเสร็จแล้วก็รดน้ำเหมือนเดิมนะคะ แบบนี้ค่ะ รดให้ท่วมเลยนะคะ เท่านี้เราก็จะได้วิธีปลูกตะไคร้ไว้กินเองที่บ้านนะคะ ทำเป็นพืชไร่สวนผสมค่ะ หน้านี้หนึ่งอาทิตย์ดิฉันก็จะปลูกตะไคร้ ไว้ดินที่ถมที่ใหม่หลังบ้านนะคะ ที่เห็นยาวๆนั่นค่ะ ก่อนหน้านี้ดิฉันก็ได้ถ่ายทำคลิปไว้ ให้ทุกท่านดูแล้วนะคะ สามารถเปิดเข้าไปดูได้ค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอลาทุกท่านไว้เพียงเท่านี้นะคะ อชอบคลิปนี้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามคลิปถัดไปด้วยค่ะ ฟรีสไตล์ Thongyad ขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย